สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ วันนี้เรามาคุยเรื่องของทางภาคใต้นะครับ ว่าสองข้อก่อนนะ ทำไมคนใต้ถึงพูดเสียงดังและพูดเร็วนะครับ ทำไมถึงพูดเสียงดังนะครับ ข้อแรกก็คือมันต้องพูดเสียงดัง เพราะบ้านเรามีทะเลนะครับ มีทะเลเราต้องมีลมมีพายุเนี่ย ลองพูดตะโกนให้ดัง ฝนตกแล้วพี่น้องเออ พายุเข้าแล้วเออ เก็บปลาเออ เก็บปลา พูดเร็วๆ พูดเสียงดังนะครับ ไม่นั้นไม่ทันนะครับ เราต้องเก็บให้เร็วนะครับ ทีนี้เราต้องสื่อสารเร็ว เราต้องพูดเร็วนะครับ เราต้องพูดเร็วนะ เหมือนกับนั่งรถนี่ เรานั่งรถนะครับ นั่งว่าคุยกันให้รู้เรื่อง เราคุยกันแป๊บเดียวนะ ไปไหนยัย โอ้ ไปไหน คุณจะไปไหนหรือครับ ไปจังหวัดหาดใหญ่ แค่เนี้ย ไหนยัย รู้เรื่องแล้วพี่น้อง รู้เรื่องแล้ว ปัดนี้รู้เรื่องแล้ว แค่เนี้ยเราก็คุยกันรู้เรื่องแล้วนะครับ แล้วทำไมต้องพูดเสียงดังนะครับ ปักษ์ใต้มันมีทะเลเลย พอมีทะเลมันก็มีพายุนะ พอพายุมาเราจะพูดเสียงเบาๆ ไม่ได้พี่น้องเออ เราต้องตะโกนนะครับ พูดให้เสียงดัง ทีนี้มันทำให้คนใต้พูดเสียงดังเลย เข้าใจไหม ก็สองข้อนะ พูดเร็ว พูดเสียงดัง เอาว่าเป็นคลิปหลังๆ นะ เดี๋ยวมาแชร์ประสบการณ์ว่าคนใต้มีลักษณะเป็นยังไง คลิปต่อไปนี้มีคำถามว่า ทำไมของคนใต้ใหญ่จัง อายา อยากรู้แล้วใช่ไหมอะ คำถามนี้เจอบ่อยมากเลย เจอกันคลิปต่อไป จากหนุ่มหน้ามนคนน่ารัก เจเจ แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ หรอยอย่างแรงพี่น้องเออ